สวัสดี again สวัสดีครับ อยากไปแคมป์นะจ๊ะ พี่คชาเขียนอะไรพี่คชาไม่ได้เขียนอะไรครับอันนี้เป็นสิ่งที่พี่คชาจะต้องมาบอกเล่าทุกคนวันนี้ครับเพราะมันคือ ทุกๆปีเนาะ ใกล้วันเกิดผมก็จะมีโปรเจกต์ครับมี สายเข้า again ไม่โคตรไม่เข้าใจเลยพอไม่ ได้ทำอะไรก็ไม่มีใครโทรมาพอที่อย่างเงี้ยก็โทรมาจัง หงุดหงิดว่ะ วันอะไรวะเนี่ยกระชา ต้องมีสคริปต์ด้วยควรจะมีครับเพราะมันเป็นเรื่องที่สำคัญครับ มองอะไรไอ้แว่น อ๋อนี่ก็แว่นนี่ว่ะ ผมเข้าประเด็นเลยแล้วกันนะครับต้องทำหลายอย่างวันนี้ผมจะมาพูดถึงรายละเอียดไลฟ์ของวันเกิดนะครับผมก็คือปกติในทุกปีเราทำวันเกิดกันในวันเกิดของผมเราก็จะมีการไปทำบุญกับแฟนๆเป็นเรื่องปกติแต่ปีนี้ด้วยสถานการณ์ที่ไม่ปกติไม่ใช่ปีนี้หรอกปีที่แล้วมันก็ไม่ปกติแล้วไม่รู้มันจะปกติเมื่อไหร่ วันปีนี้เราจะทำบุญ2ที่นะครับที่ผมกับ ทางทีมคิดไว้ครับ ใจร่มๆพ่อ จะทำกันทั้งหมด2ที่ครับที่แรกคือบ้านลุงสนิทจังหวัดราชบุรีครับเป็น ผู้ช่วยผู้สูงอายุติดเตียงครับผมอีกที่หนึ่งคือมูลนิธิบ้านเด็กอ่อนทานตะวันที่พุทธมณฑลสาย4ครับที่ผมเคยไปครับเราจะช่วยทั้งหมด2ที่ด้วยกันครับ ในปีนี้ซึ่งแต่ละที่เราช่วยอะไรบ้าง ไม่เชิงเขาเรียกว่า support เดียวนะ ทางบ้านลุงสนิทนะครับผมสิ่งที่ผมเตรียมไว้คือจะบริจาคอุปกรณ์ไฟฟ้าเป็นหลักครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกแผงโซลาร์เซลล์หรือว่าจะเป็น street light โคมถนนนะฮะที่คิดไว้เนี่ยจะมีหมด10ชุดด้วยกันที่จะบริจาคให้บ้านลุงสนิทนะครับทั้งหมด10ชุดด้วยกันและอีกที่หนึ่งและมีอีกอย่างหนึ่งครับที่คิดว่าน่าจะจำเป็น นะฮะ ก็คือแพมเพิร์สสำหรับผู้ใหญ่แล้วก็น้ำดื่มครับผม นะฮะที่สิ่งที่เราได้เงินบริจาคมาแล้วเราจะจัดเตรียมตรงนั้นนะครับส่วนอีกส่วนหนึ่งคือเงินบริจาคเพื่อการรักษาต่างๆเราก็จะดูยอดทั้งหมดก่อนว่าได้มาเท่าไหร่เราจะจัดสรรหรือแบ่งออกมาให้ เขาเรียกว่าให้โอเคที่สุดนะครับผม แล้วก็อีกที่หนึ่ง นะครับคือบ้านเด็กอ่อนนะครับผม มูลนิธิบ้านเด็กอ่อนทานตะวันที่พุทธมณฑลสาย4นะครับเราจะทำอะไรบ้างที่นั่น นั่นไม่ใช่เราน่าจะเป็นผมแต่เรานั่นแหละเพราะว่าทุกคนช่วยกันบริจาค เลี้ยงอาหารกลางวันน้องๆครับจะมีการเลี้ยงอาหารกลางวันน้องๆแต่แน่นอนเราก็แค่ เตรียมอาหารไปอย่างเงี้ยครับคงจะไม่ได้มีการแบบใกล้ชิดเพราะว่าแน่นอนในสถานการณ์ช่วงนี้เนาะ ของใช้ที่จำเป็นสำหรับเด็กครับที่ผมจะเตรียมไปนะครับผมที่เราจะเตรียมไปนะฮะก็คือนมน้ำนมผงแพมเพิร์ส นะครับสิ่งเหล่านี้นะครับผม คือเราจะบริจาคทั้งหมด2ที่ นะฮะ เวลาบริจาคเนี่ยหลายๆคนถามมาว่าตั้งแต่เมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่นะครับผม จะบอกว่าเราจะเริ่มเปิดรับบริจาคนะครับผมเที่ยงคืนวันนี้นะฮะจนถึงวันที่31พฤษภาคมพุทธศักราชที่2564นะครับผม นะฮะเราจะเปิดตั้งแต่เที่ยงคืนนี้นะครับแล้วไปปิดเอาวันที่31พฤษภาคมนะฮะปี2564นะครับ นะฮะ แล้วก็มีคำถามต่อมาหลายคนถามอ๋อโอเคคชาแล้วเราบริจาคได้ที่ไหนบ้างนะฮะผมจะ บอกเลขบัญชีแล้วกันนะครับตามนี้นะครับแต่ถ้าเผื่อบางคนฟังไม่ทันสามารถไปติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจของคชาบราเธอร์สนะครับผมจะมีทีมงานลงไว้ในนั้นนะครับผมส่วนเลขบัญชีก็คือ 450 172 6868 มันพูดได้ใช่ป่าวว่าออกอากาศอย่างเงี้ย
เดี๋ยวโพสต์ไว้ดีกว่า
โคตรจะไม่เข้าใจเลย
ในเพจของคชาบราเธอร์เดี๋ยวโพสต์ไว้ให้
ก็ไปติดตามรายละเอียดทั้งหมดนะครับได้ที่เพจของคชาบราเธอร์ครับผม นะฮะ
เรื่องไลฟ์ คร่าวๆทำบุญน่าจะทำไม่
คร่าวๆของการทำบุญน่าจะ เท่านี้ครับผม
มีคนถามว่าส่งของมาได้ไหมไม่
ครั้งนี้ มันจะยากมากเลยสำหรับการเขาเรียกว่าการบริหารการจัดการครับถ้ามีคำถามมามีคนถามว่าส่งของมาได้ไหมผมจะบอกว่าถ้าส่งของมาเนี่ยมันจะยากมากในการบริหารการจัดการ เพราะผม จะอธิบายยังไงดีอะเงินบริจาคทุกบาททุกสตางค์ที่ทุกคนบริจาคมาครับเราทำยอดเดี๋ยวเราจะทำแจกแจงยอดทั้งหมดแล้วส่งให้ทุกคนดูครับว่าเราซื้ออะไรใช้อะไรบ้างผมว่าแบบนั้นจะดีกว่าผมจะทำงานง่ายมากครับผมด้วยสถานการณ์ณปัจจุบันที่แม่ง แย่มากๆออกไปไหนลำบากอะไรอย่างเงี้ยครับผมคิดว่าอย่างนั้นน่าจะดีกว่า จะได้ไม่ต้องปวดหัวจัดการอะไร หลายๆอย่าง นะครับยังไงฝากไว้ด้วยธนาคารอะไร กรุงศรีครับผมธนาคารกรุงศรีครับ ใช่ผมครั้งนี้ผมขอเงินอย่างเดียวแล้วไปจัดการต่อนะครับเพราะว่าด้วยอย่างที่บอกอะมันจัดการอะไรยุ่งยากมากเลย
เดี๋ยวดูบล็อกได้ค่ะคชาบราเธอร์
ใช่ครับแล้วเราจะมีบล็อกให้ดูแน่นอนผ่านทางคชาบราเธอร์ครับ รับเป็นเงินโอนแล้วกันครับสรุปใช่ครับรับเป็นเงินโอนดีกว่าครับแล้วไม่ต้องห่วงนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์เราแจกแจงชี้แจงหมดครับ เพื่อแบบหลายๆคนแบบ สงสัยหรือว่าเอ๊ะยังไงหรือเปล่าคือแบบ ผมไม่ได้ถูกสอนมาให้โกง
<laughs> ปู ดาวอีก
ไอ้เหี้ย
ก็เรื่องไลฟ์กันเรื่องทำบุญหมดแล้วเนาะใช่ไหม
นะครับนี่เรื่องทำบุญคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ส่วนเขาเรียกว่าของบริจาคทั้งหมดนะครับจะถึงทั้งบ้านลุงสนิทนะครับแล้วก็ทางบ้านเด็กอ่อนทานตะวันนะครับ ในวันที่7แล้วก็วันที่8มิถุนายนที่จะถึงนี้ครับของส่งถึงแน่นอนเดี๋ยวจะมีภาพมีทุกอย่างให้ทุกคนได้ดู ใจเย็นอะไรอ่ะต้องเย็นอะไรอีกอ่ะ เย็นพอมั้ง
เดี๋ยวจะมี vlog ให้ดูอย่างที่บอกนะฮะสำหรับวันที่8วันที่9อาจจะไม่ได้เห็นเลยเห็น
โถ่ ไม่สะดวกไม่สะดวกให้ติดตามใช่78นะครับผม
ใช่ไม่สะดวก เพราะว่าด้วยเรื่องของมาตรการต่างๆนะครับก็เลยเดี๋ยวเราจะมีถ่ายทำ
ใช่ครับ
vlog ออกมาในคลิปของทาง
เดี๋ยวเลขบัญชีนะครับจะลงไว้ที่ทางเพจของคชาบราเธอร์สนะครับลงไว้ในนั้นดีกว่า
เพจ ครับ
นะครับส่วนแฟนหลายๆคนบอกว่าปีนี้ก็ไม่เห็นนะดิปีนี้ไม่ได้ทำบุญด้วยดิไม่ต้องห่วงวันที่11นะครับผมวันที่11มิถุนายนนะครับเวลา 2 ทุ่ม
ครับผม
เราจะมีการไลฟ์นะครับผมก็อยากถึงผมไม่เห็นแฟนๆต้องเห็นผมอะ
เอาเดี๋ยวกาวไปดิ
ก็จัดเต็มเหมือนเดิมเนาะไลฟ์ที่บ้านเหมือนเดิม
ใช่ครับ
ใช้ 4.0 ให้เป็นประโยชน์ครับผมเราจะทำการ interactive
นะฮะยังไงก็
ฟังเพลง พูดคุย
วันที่11เราจะมีการพูดคุยกันมีการเล่นดนตรีกันนะครับก็ผมทำเองเล่นเองนี่แหละคงไม่มีช่วงนี้มัน
แล้วก็
ใช่
แม่งออกไปเจอใครไม่ได้อะผมคงต้องทำเอง
เฮฮาปาจิโกะกันไป
ใช่ครับผมวันที่11เวลา 2 ทุ่มนะครับ
นะครับเจอคชาบาเทอร์นะครับทั้งวงเต็มนะฮะมาหมดเลยนะครับ
เรามีวงด้วยเหรอวะ
วงเต็มครับ
ไลฟ์ในซูมได้ไหมเราจะได้เห็นกันจัดการไม่ทัน
คือ ในคืน
มันต้องเสีย
และอีกอย่างหนึ่งครับในซูมคือที่ผมอยากที่คุยกันว่าไม่อยากไลฟ์ในซูมเพราะว่ามันจะเป็นห้องปิดครับ
อืม
เราอยากให้มันเป็นเฮ้ยทุกคนเข้ามา interactive กับเราครับก็เลยต้องเป็นการไลฟ์ผ่าน YouTube นะครั
ใช่ผ่าน YouTube คชาบัตเทอร์
บเป็นครั้งแรกด้วยเนาะมาดูกันว่าจะเป็นยังไง เอาใจช่วยนะ
ไม่มีของขวัญรับนะคะส่งมาเดี๋ยวทำบก
นี่อีกอย่างหนึ่ง
นะครับ
อ่ะ
อะไรกัน
เป็นส่งพรครูไป ส่งพรครูไป
รอวง <laughs> วงเต็มมีกระชามีกระชาแล้วก็มีกระชาน่าจะแค่นั้นครับประมาณนั้น
เห็นเป็นนักร้องแทน
นี่
เอาที่สะดวกสุดก่อนเลยขอบคุณมากครับพี่กระชาฝนตกไหมข้างหลังน่าจะตกแล้วครับ UPS มาทันเวลาจริงๆ
สุดยอดเลยครับ นี่ครับ
ในเพจหรือใน IG คะเราจะไลฟ์กันทาง YouTube นะครับของคชาบราเธอร์สนะครับ
ทาง YouTube ครับทาง YouTube
เพราะว่ามันพักเพราะว่า
และเป็นครั้งแรกนะฮะเดี๋ยวเค้นจะทำการ ต่อกลับมา
ไม่กลับครับเริ่มใหม่หมดเลย
เดี๋ยว
ทำไมอยู่ดีก็หลุดไม่รู้
เน็ตมั้งคะสัญญาณมันกแกว่งแกว่ง คำคำ คำคำ Easy
เข้าใหม่ค่ะสวัสดีครับความจริงผมทุกอย่างหมดแล้วแหละ น่าจะเรียบร้อยแล้วครับ
ครับ
ทั้ง รายละเอียดในการบริจาคในการทำบุญร่วมกันนะครับผมเราจะไปโพสต์ไว้ใน
ครับผม
เพจของคชาบราเธอร์สนะครับผมแล้วก็วันที่ 11 2 ทุ่มนะฮะเจอกันที่ YouTube นะครับของคชาบราเธอร์สนะครับเราจะมา
เดี๋ยวจะมีโชว์แสดงพิเศษนะเช่นเตะต้นกล้วย
เราจะทำการไลฟ์ย้อนหลังนะครับผมวันนั้น
โชว์
ไม่ฟัง
คิวเอาหัวโขกอีก
โอเค
ไว้พูดอีกอันหนึ่งก็ได้ ชิวๆ เขียนบอกคร่าวๆหน่อยวันที่11จะไลฟ์ยังไงบ้างก็เฉลิมฉลองเฮีย
ใช่ครับนะครับสำหรับวันที่ 11 นะครับก็คือจะเป็นการไลฟ์ผ่าน YouTube นะครับมีการเป็นการ วันคล้ายวันเกิดนะครับของเฮียนั่นเองเดี๋ยวเราจะทำการ สันทนาการ กันนะฮะเดี๋ยวตอนนี้ยังไม่บอกทุกคนนะว่ามีอะไรบ้างนะฮะเดี๋ยวไปติดตามชมแต่มีแน่ๆล่ะมีร้องเพลง
นะลองเพลง
อะไรแต่อาจจะมีสันทนาการกันสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของคชาบราเธอร์ก็มาเต็มวงอย่างที่ผมบอกมีแน่นอนครับแสงสีเสียง ครบ
กดดันแล้วนะ
กดดันแค่กดดัน นะฮะก็มาเจอกันนะครับทุกคน
ไม่เข้า Clubhouse บ้างเหรอคะไม่เข้าครับ unbox วันไหนนะคะผมว่าจะ unbox วันตั้งแต่ผมกลับมาถึงวันที่8ผมว่าจะ un เลยเหรอครับ เราจะทำให้เสร็จไปเป็นเรื่องๆไป
ก็เดี๋ยวจะทยอยนะครับเหมือนเดิมก็ติดตามคลิปได้นะครับสำหรับ แฟนคลับคนไหนนะครับที่อยากจะส่งของมา Happy Birthday เฮียคชานะก็เดี๋ยวเราจะทำเหมือนเดิมเลยคลิป Unbox แต่รอบรองรอบเนี้ย สนุกแน่มั่นใจว่าจะสนุกแน่ นะฮะ
ตามนั้นครับส่วนใครหลายๆคนที่ก่อนหน้านั้นถามผมมาเยอะมากเลยว่าเฮ้ชาเทครัวเปิดเมื่อไหร่เนี่ย ปั๊บปิ๊บแน่ๆมีหนึ่งในนั้นคือปั๊บปิ๊บแน่ๆเทครัวเปิดแล้วนะครับผมเราเปิดรับออเดอร์นะฮะวันที่18ถึงวันที่ 24นี้นะ
ครับผม จัดไป
ฮะเราจะจัดส่งวันที่31 พฤษภาคมนะครับผมจะส่ง
นะครับ แม่ฉันจะได้กินคุกกี้
ฮะอันนั้นของเขา
เอาขอยืมมาใช้หน่อย
นะฮะเรามีโปรโมชั่นด้วยเราอยากจะบอกว่าถ้าซื้อครบ500เนี่ยลด 100 บาทนะครับผมแต่ไม่รวมค่าจัดส่งนะฮะ
โอ้ ว้าว
เมนูตอนนี้เรามีอะไรบ้าง
โอ้
สำหรับใครที่เป็น
อุ้ย มาก
เมนูตอนนี้เรามีอะไรบ้างสำหรับใครที่เป็นแฟนๆของเทครัวอยู่แล้วนะครับผมย้ำอีกรอบหนึ่งแล้วกันเรามีนูกัตครับผม
ครับผม ว้าว
มีรสช็อกโกแลตมี original berry นะครับผมแล้วก็มี
โอ้โห
coffee ฮะ
บ้า
อีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่เรามีก็คือทาร์ตสับปะรดครับ
มันเกินไป
ผมอยากบอกเลยว่าอร่อยมากๆมึงเกินไปแล้วเงียบๆดิ แล้วสิ่งที่เราขายอีกก็คือ soft cookie ครับผม classic choc แล้วก็ double choc นะฮะดูรายละเอียดได้ทาง IG Instagram นะครับของเทครัวนะครับผม @ นะครับ TAEKRUA นะครับผมเข้าไปดูกันได้ นะฮะ อย่าลืมนะครับออเดอร์เราเปิดรับออเดอร์ตั้งแต่วันที่18ถึงวันที่24ที่จะถึงนี้นะครับผมจะส่งวันที่31พฤษภาคม31พฤษภาคมนะครับผม ส่งผ่านอันนี้คือส่งผ่านอะไรครับ
นะครับ ส่งผ่าน LINE แอดเท่านั้น
ผ่านแล้ว
สั่งผ่าน LINE แอดเท่านั้นครับ
อ๋อ นะครับ โอ้มืดตึ๊บเลยข้างหลัง
นะครับแล้วส่วนใครที่อยากจะส่งของขวัญมานะครับมา สุขสันต์วันเกิดนะครับส่งมาได้ที่ออฟฟิศคชาบาเทอร์ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราทำการ unbox กันเหมือนเดิมนะครับ
เดี๋ยวโพสต์ที่อยู่ให้
ได้เดี๋ยวโพสที่อยู่ทิ้งไว้ให้นะครับผม
มีคนบอกว่า add ไลน์เทครัวไม่ได้อ้าว
เอ้า
มีแอดด้วยนะ
มี at ข้างใน
มี at ด้วยนะครับอย่าลืมใส่ at sign ข้างหน้านะครับถ้าใส่แต่เทครัวอย่างเดียวจะไม่ขึ้นนะครับ
มันต้องเป็น at ไลน์เทครัวนะเพราะมันเป็น
ใช่ครับผม
LINE Official นะครับ
นะฮะ นี่คือทั้งหมดที่ฝากไว้นะครับผมถ้าระหว่างนี้ที่สื่อสารไปหรือบอกข้อมูลไปมีอาการหัวร้อนหรือทำให้ใครไม่พอใจขออภัยมาณที่นี้เพราะผมหัวร้อนจริงๆ นะฮะ
คุณก็มีเฮียดูแลเฮีย เดี๋ยว
โอเค ลง QR code เทครัวใน IG สิคะ
จัดให้
จัดให้
คุณขอมาเราจัดให้ครับ
หาเวลานอนด้วยนะคะแง โอเคนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆผมไปแล้วผมขอไปพักก่อนแล้วกันไม่ไหวแล้วจริงๆรายละเอียดตามนี้เดี๋ยวไปติดตามกันต่อได้ในเพจของคชาบราเธอร์สนะครับวันนี้ฝากไปด้วยนะครับผม
ครับผม ขอบคุณนะครับ
เจอกันนะจ๊ะ